ค่ะนมัสการค่ะ
เรื่องพร ครับ วัดพระธาตุหริภุญชัยนี้นะค้นพบ พระบรมสารีริกธาตุครั้งแรกนั้นคือปีพศหนึ่งสี่สี่ศูนย์
หนึ่งสิบ
ถ้าเรานับ ตั้งแต่พศหนึ่งสี่สี่ศูนย์มาจนถึงกระทั่งปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ยพระธาตุเหล่านั้นมีอายุได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ปีในปีห้าสามนี้
อือหือ
สองพันห้าร้อยสามเพราะนั้นเป็นพระธาตุที่มีความสำคัญที่สุดในภาคเหนือ
ค่ะ
เป็นพระธาตุที่มีอายุเก่าแก่
เก่าแก่ที่สุด
ที่สุดในภาคเหนือล้านนาหรือว่าเราอยู่ในระดับประเทศเป็นหนึ่งในแปดจอมเจดีย์ของประเทศไทย
อืม โอ้โหนะครับนี่ก็เป็นที่มา
นะ หาไปที่มา
ของพระธาตุหริภุญชัยนะครับแล้วนอกจากพระธาตุหริภุญชัยแล้ว
ยังมีอะไรอีกคะ
วัดนี้ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกครับ
ที่น่าสนใจก็มีมีหลายหลายอย่างด้วยกัน
ครับ
อย่างเช่นพระนอน
อย่างอย่างเช่นหอหอพระไตร
อ๋อหอพระ
อ่านี่
หอพระไตรปิฎกนี้
ไตร
ครับ
เป็นทางภาษาทางเหนือเรียกว่าหอธรรมเป็นที่บรรจุคัมภีร์ทางโบราณเป็นคัมภีร์ที่เป็นการเทศต่างๆ
ครับ
เป็นประวัติเป็นตำนานอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เป็นพระไตรปิฎกบรรจุไว้นะตรงนั้นอ่ะที่เห็นน่ะที่เป็นหีบดำๆตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
นะอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เขายกขึ้นไปนั่นคือหีบที่บรรจุ พระคัมภีร์
อ๋
อืมครับผม
อ่า
อ
ยังมีพระธาตุอีกอีก อีกองค์หนึ่งที่สร้างอยู่โน้นอยู่มุมโน้น
ครับ
อ่าเป็นเจดีย์เหลี่ยมปลายแหลมๆ
อืม
อันนั้นเป็นเจดีย์มีชื่อว่าปทุมเจดีย์ซึ่งเป็น พระชายาของพระเจ้าอาทิตยราชเป็นผู้ เป็นผู้สร้างเพราะว่าเห็นพระสวามีสร้างพระธาตุ ก็เลยสร้างพระเจดีย์นั้นขึ้นมาด้วย
ครับผม
ในปีหนึ่งสี่สี่สี่ห่างกันสี่ปี
โอ้ โอ้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพระครูประหลัดหลวงสุทัศน์นะครับ
ค่ะ
ที่มาให้ความรู้เรา
ที่ให้ความรู้กับพวกเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะครับ ขอบคุณนะครับ